สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้งานของวันนี้ก็คือทำปีกนะครับผมตัวนี้จะเป็นปีก standard ของค่ายปีก 42 จะทรงประมาณนี้นะที่ใช้ roller ลูกเดียว แล้วก็จะมีปีก 45 ยางเสริมเส้นหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปีกใหม่ล่าสุดของค่าย ตัวนี้จะเป็นปีก ซุปเปอร์โรลเลอร์ครับโรลเลอร์ยาง2คู่นะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างครับ จริงๆคลอดแล้วนะครับ ตัวนี้ งานปีกทุกตัวของค่ายจะใช้ งานตัดมืออยู่นะครับผมยังไม่ได้ใช้ CNC ตัวนี้จะเป็นงานที่ประกอบเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ลอง test ยิงแล้วฮะแต่ก็ยังมีบางจุดที่ต้องแก้ไขนิดหน่อย ตัวนี้เป็นราง IA4 นะครับ ปีกซุปเปอร์โรลเลอร์นะฮะโรลเลอร์ยางคู่นะฮะใช้โรลเลอร์3ตัว ตัวนี้ชั่งดูน้ำหนักอยู่ที่3โล2นะครับ เดี๋ยวไอ้ full review เดี๋ยวผมจะถ่ายอยู่นะครับผมแล้วก็จะบอก ข้อดีข้อเสียครับเราจะไม่บอกเฉพาะข้อดีฮะเดี๋ยวข้อเสียก็จะบอกเหมือนกัน คอยติดตามนะฮะตัวนี้เป็นราง IA4 ตัวนี้จะชัก 70 ส่วนตัวนี้จะเป็น รางกลมนะครับ ตัวนี้ชัก 60ปีกซุปเปอร์โรลเลอร์ของค่ายเหมือนกันนะ ดูด้านหลัง การวางโรลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวจะมี จะบอกอยู่นะครับผมอยู่ในคลิปหน้าฮะ full review นะฮะ จะมีการ test แล้วก็บอก คุณสมบัติการใช้งานอะไรทั้งหมดนะครับข้อดีข้อเสียการบำรุงรักษาอะไรเบื้องต้นนั่นแหละครับผม ส่วนตัวนี้ที่เห็นแบบนี้จะเป็นงาน ปีกของลูกค้าส่งมาให้นะครับผม ตัวนี้คือตอนนั้นทางค่ายไม่มีปีกซุปเปอร์โรลเลอร์ ลูกค้าอยากได้ก็เลยส่งปีกมาให้ครับผมตัวนี้ก็เป็นงานปีก ไม่แน่ใจว่าของค่ายไหนนะครับผมก็ไม่ได้ตามว่าเป็นของค่ายไหน ถ้าเจ้าของค่ายเห็นก็อยากให้ผม present ก็ ลองทักมาหลังไมค์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าของค่ายไหนผมก็พูดมั่วไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้อง จะ present ให้ก็ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของค่ายด้วยนะครับผม ก็อันนี้เป็นปีกลูกค้า ตัวนี้ชัก70น้ำหนักก็3โลนิดๆเหมือนกันครับผม ตัวนี้เขาจะหนักตรงไอ้ชุดสแตนเลสนิดหน่อยครับ หนักกว่ากันนิดเดียวครับไม่มีผล เดี๋ยว full review ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยววันนี้มีเย็นๆจะมีแขกมาเยี่ยมนะครับผมช่างละแล้วก็ทีมงานทางภาคกลาง บางเพแล้วก็อีกหลายช่างนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามชมเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม ของนานาช่างแล้วก็เพื่อนยิงปลาจะมา meeting กันนะครับผม อาจจะไม่หวือหวาเรื่องการยิงปลานะครับแต่เราเน้นสังสรรค์เน้นมาพบปะกันครับผม ก็เดี๋ยวค่อยชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ โอเคครับ ทำงานต่อนะจ๊ะ 45 ต้องจัดสเกล ต้องจัดสเกลไม่ได้